สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่คือรายการ Mc Thai นะครับและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Minecraft 1.5.2 นะครับผม โอเค ก็ไม่ต้องไปเสียอะไรมากมายนะครับผม เราก็สร้างมันเลยนะผมใช้ skin แฟบๆนะฮะโอเค เอ้ยออนดินั่นแหละครับ จุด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 นะเราเล่นนะฮะไม่ใช่นี่ครับผม คุณแฟบนะ ของผมใช้ skin แฟบๆนะฮะโอเค ผมก็ไม่บอกนะพิมพ์ไง แฟบๆนะโอเคนะครับผม นี่นะแฟบๆเขียนนี้เลยนะครับผม เย่ skin แฟบๆนะ ใครจะด่าผมก็ได้นะครับ โอเคผมก็จะ generate โลกมาได้สวยงามนะฮะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะครับผม ไม่ยากครับอยู่รอดในคืนแรกนะ ไม่ยากนะผม โอเค ตอนนี้เราเจอ sugar cane นะ sugar cane คือไผ่นั่นเองนะฮะผม เราเจออะไรตรงนี้เอ่ย ว้าวเราเจอ seed นะ โอเค เราเจอหินตรงนี้ด้วย และเราก็เจอตรงนี้ด้วยนะ แห่มึงมาแห่อะไรวะ ก็โอเคนะครับสำหรับการพูดของผมมันจะเป็นตัวของตัวเองมากนะฮะ อุ้ย กระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้คอมมัน กระตุกกระตุกอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าวันเนี้ย ผมจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ ก็จะทำคลิปนะก็ อยู่บ้านว่างๆนั่งดูแต่คลิปก็ มันก็ ไม่หนุกนะ วันๆนั่งดูแต่คลิปก็ น่าเบื่อนะ เราต้องมาทำอะไรหน่อยดีกว่านะ เราต้องมาแคสเกมมั่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะทำมาเป็น2วิดีโอเลยนะครับ การอัดคลิปของผม โอเคเราตัดไม้สีขาวนะผมชอบไม้สีขาว ดุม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 โอเค การเกมนี้ก็เป็นแนวตัดไม้สร้างบ้านนะครับผม การตัดไม้นี่มันก็จะช้านะฮะ เพราะมันต้องเหมือนโหลดอะไรอยู่สักอย่างตึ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 ง สักอย่างนะครับ เนี่ยเกมเนี้ยผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครจะเล่นแบบชีวิตรอดก็ต้องแบบ หาไม้นะ เขาคนอื่นงงบอกกูก็รู้แล้วอะต้องหาไม้ นะครับ นี่ก็สิ่งที่เรียกว่าเครนะบล็อกเครนะครับผม เครนะ ถ้าเกิดเราเอามาคราฟมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึบเครนะ จะเป็นบล็อกดินเหนียวนะครับผม มาผมปรับเป็นภาษาไทยให้ก็ได้นะ เพื่อหลายคนอ่านไม่ออกนะครับผม โอเค เราเล่นแบบภาษาไทยก็ได้นะครับ ทุกคน ดูของท่านผู้ชมนะ โอเค โอเค เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ เพราะฝั่งนู้นมีอาหาร อย่างนู้นวิวมันสวยได้ ทางนี้เอาไว้เราทำทางมาเอาซีดทำข้าวก็ได้นะครับผม สกินแฟบๆนะ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ไปหามาในเน็ตนะ ผมคิดว่า เอ้ย เราเล่น ผมว่าผมเล่นอะไรกินเกรียนหน่อยดีกว่า ก็เลยแบบตั้งชื่อแฟบๆนะ อยู่ดีๆมันก็ได้เป็นสกินขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ผมก็ไปเลยนะ ก็ การเล่น Minecraft มัน จะยากตรงที่ว่าคนเล่นไม่เป็นนะ คนที่เล่นไปแล้วก็คงคิดว่ากระจอกขี้หายนะ ขี้มากนะครับผม สำหรับคนเล่นเป็นนะ ก็จะบอกว่าขี้มากเลยนะ โอเค เราต้องปลูกไว้นะครับผม โอเค เราเจอบล็อกเคลย์เราจะสร้างบ้านแถวนี้ก็ได้ครับ สร้างเป็นบ้าน แต่ผมจะเอาเป็น ไม้ เอ้ย ทำไมมันมีแอปเปิลน่ะ โอเค โอเคนะครับ สำหรับการเล่น มอนตริก็ ถ้าเกิดคนจะเล่นแบบมอนตริก็ต้องเป็นแบบว่าต้องฝึกเล่นคนเดียวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นมอนตรินะ สำหรับผมเล่นแบบหลายคนเป็นแล้วนะครับ ก็ลงปลั๊กกินอะไรเป็นแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้านะ วิธีใส่ปลั๊กอินและเปิดเซิร์ฟครับ Bukkit นะครับผม ก็ตัดไปเลย ถ้าเกิด ผมจะมาสอนนี่ก็ ต้องเครดิตจากส้นตีนทีวีนะครับ ที่ผมเปิดเซิร์ฟได้ก็เพราะพี่ส้นตีนทีวีนี่แหละครับ ผมอะชอบพี่ส้นตีนมากครับ เขาพูดอะไรตลกดีนะ เขาพูดเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยครับ โอเค เราปลูกไว้นะ เพื่อเป็นสิริมงคลแห่งชาตินะ ถุยเกี่ยวอะไรกัน โอเคนะครับ เราต้องปลูกทดแทนบุญคุณของต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะบาปได้นะ แต่คนเราบอกไม่ครับพ่องมีบาปด้วย ไม่มีหรอกครับ มันจะเป็นบาปนะ มันสอน ให้เรารู้คุณค่าของต้นไม้ด้วยนะครับผม โอเค เราเจอจูแก้เคนะ ตรงนี้ก็มีอาหารจำนวนหนึ่ง โอเค แถวนี้ก็มีหินอยู่ในน้ำ ไม่ได้ครับ เราต้องเก็บ ไป มันสามารถทำเป็นน้ำตาลได้ใช่ไหม เราต้องเก็บไว้นะครับ พวกนี้มันสำคัญมากนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำฟาร์มนะครับ แต่เรา เอ้ย ไม่คลิปหน้าสิ เราต้องหา อะไรให้ครบก่อน เดี๋ยวเราจะทำการเดินหาหมู่บ้าน NPC โอเค เรามี minimap ใช่ไหม เอา ทำไมกด minimap ไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ แผนที่อ่ะ ทำไมวะ โอเคนะ ก็ต้องขอเป็น English นะครับผม เนี่ยทำไมกดไม่ติดอ่ะ อ๋อ นี่อะไรเนี่ย วาร์ป อะไรเนี่ย checkpoint อะไร โอเค ไม่ต้องสนใจนะครับ ผมทำไมกดตัว X มันไม่ขึ้นอ่ะ บวก โอเค ช่างหัวมันนะฮะ มันอาจจะบั๊กก็ได้นะ โอเค เราสร้างบ้านริมน้ำนี่มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะ ผมว่าสวยงามนะ สร้างบ้านตรงแม่น้ำนี่ ผมว่ามันเป็นเบสิกอย่างหนึ่งนะ สวยดีนะครับ เฮ้ยวัวออกไป ต่อยวัวเลยนะ ก็เมฟนะเมฟเมฟต่อยวัว โอเคเรากะระยะบ้านก่อนนะครับ ผมจะเอาเป็นตรงนี้นะครับ เว้นมา1 2 3 4 5 6โอเคครับ6ช่องนะ1 2 3 4 5 6 10ตรงนี้เลยปะ โอเคครับผม เราได้โครงบ้านมาแล้วนะครับผม ซึม ซึมซึม โอเค เราทำโครงบ้านก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำหลังคานะ เราต้อง ทำโครงบ้านใช่ นี่นะครับเราได้ พื้นฐานบ้านมา และ เราต้องทำบ้านให้สวยนะครับในการอัดคลิปที่ ดีขึ้นนะ คนอื่นเขาพูดว่า ผมอัดคลิปอะเวลาสร้างบ้านอะสร้างบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็จะมืดแล้วนะก็ต้องรีบหน่อยนะครับ โอเคเราทุบดินก่อน ทุบดินทำไมก็สร้างบ้านครับ เพราะตัว กระโดดไม่ถึงนะ ในตัวใน Minecraft นี่ไม่ใช่ว่าจะกระโดดสูงนะ มันก็กระโดดเหมือนคนนั่นแหละครับ โอเค ไม้คงพอนะ โอเคครับไม้พอจริงๆนะฮะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านเราให้เสร็จกัน โอเคเรา ขุดพื้นบ้านก่อน โอเค ขุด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 ไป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 หุบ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 ไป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 หุบหุบ โอเคนะครับแล้วก็ ขุดไปอ่ะ ขุดไปฮะ แล้วเมื่อไหร่ มันช้ามากนะถ้าเกิดขุดบล็อกแบบนี้นะ นี่จะไวมากเลย โอเคนะครับ เราต้องทำโต๊ะคราฟนะ สำหรับการเล่น Minecraft โต๊ะคราฟเนี่ยสำคัญมากเลยโอเคเราวางลอยฟ้านะ โอ้เย่จะมืดแล้ว โอ้เย่ จะมืดแล้วนะครับ เราต้องระวังด้วยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ มันอาจจะเป็นอันตรายต่อคุณก็ได้นะ สำหรับตอนกลางคืนนี่ ผมว่าอันตรายนะ ผมว่าผมทำดาบ2อันดีกว่า เดี๋ยวเผื่อสู้ skeleton มัน ไม่ไหวนะครับ เราต้องกินให้เลือดเพิ่มนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอด ในคืน อู้ เย็ดเด้ creeper 2ตัวนะครับผม เราต้องไปหลังบ้านนะ พื้นโล่งนะมันอาจจะ โอ้โห creeper 3ตัว ทำไม generate มาได้แม่ง creeper โคตรเยอะเลยอะ ที่โล่งๆมันมักจะมี creeper นะครับ แต่ที่ต่ำๆมันจะไม่ค่อยมีนะ โอเคครับ เราเจอแล้วนะครับซอมบี้นะครับผม อู้ เยดโด โอ้โห นู่นก็ creeper นี่ก็ skeleton เดิน อุ้ย โดนด้วย โอ้โห พ่อเป็นแอปพลิเคชัน แม่ง เน็ต 350 ทู เน็ตนาน350 จูมึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม เน็ต350 ทู เออ อู้อู้อู้ เน็ต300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 นะครับผม โอเค เราต้องหลบ creeper หลบพ้นไหม ไม่พ้นสินะ นั่นแหละ map พัง พังแน่ map โน โอเค เราเจอ seed อีกแล้วฮะ โอเคนะครับ การเอาชีวิตรอดในคืนแรก คนที่เล่นไม่เป็นมันจะคิดว่ายากนะ สำหรับผมเล่นเป็นแล้วก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมจะกลัวสิครับ โอเค skeleton 2 creeper 2ทำไมมันชอบมาแบบ กูเล่นระดับอะไรเนี่ย easy นะ easy ทำไมมันเกิดเยอะจัง จุงเบยนะ จุงเบย โอเค โอเค เราจะไปบู๊เลยไหม หรือว่าเราจะไป เราต้องล่อ skeleton ตัวนั้นมาให้ได้ก่อนครับ มาเลยหนู เป็นไงล่ะหนู เป็นไงล่ะหนู เข้ามาทีหนูเข้ามาเข้ามา เข้ามาหนูโอ้โห skeleton ในน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอ้โหอันตรายมากนะ โอเค เราต้องเล่นรอบทิศกับมันนะครับอย่าไปไว้ใจมันนะ skeleton นี่แฟนจ๋านมใหญ่ดีนี่โอ้ได้ข่าว ในหนู ได้ข่าวเฉยๆได้ข่าว อู้เจ็บไหมหนู พ่อเจ็บนะ มึงยิงบ้านกูพลุนเลย โอ้โหให้อภัยไม่ได้แล้ว แบบนี้ไอ้อภัยไม่ได้แล้ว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  ให้อภัยไม่ได้แล้ว โอเค skeleton ตัวนั้นน่ะมาเลย โอ้โหหายิงโดนด้วยยิงโดนด้วยแม่นแม่นเลยหนู โดดก่อน ดูสิครับมันทำอะไรกับบ้านเรานะครับมันยิงบ้านเราพรุนเลย โอ้ แม่เกร่งจริงๆ โอเคครับเที่ยงคืนแล้วนะฮะ ดูลักษณะพระจันทร์ ฟัดโรด้าในน้ำแม่งเลยอุ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วโอ้ยกูจะตายแล้ว โอ้ยจะตายแล้ว โอเคเราต้องหาวัวกัน วัวแม่งก็สักมาอยู่ใกล้ๆบ้านด้วย ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยหาตายตายตาย creeper อยู่นู่น โอเคเราต้องข้ามมาฝั่งนี้นะ โอ้โห skeleton มึงจะตามกูมาทำไม มึงจะตามมาทำไม ตามมาทำไมวะ กูจะ ตายแล้วว้าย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 ของ โอเคนะสำหรับคืนแรกแม่งก็ตายแล้วหมู่บ้านกูอยู่ทางไหนเนี่ย บ้านตูอยู่ไหน ผมจำได้ว่าผม วิ่งไปทางนู้นนะ ใช่ไหม เออใช่จริงด้วย นะครับเราต้องทางนั้นมี creeper นะ ซอมบี้จับกลุ่มกันไว้ โอเคนะครับ สำหรับคืนแรกผมก็ตายแล้วนะฮะ เป็นอะไรที่อับดุลมากเลย แล้วผมเป็นคนที่ลืมความจำเสื่อมอยู่ด้วย โหแล้วบ้านอยู่ทางไหนอ๋อผมจำได้แล้วบ้านผมอยู่ทางนู้นนะ โอเค โอเคเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะครับ ผมไม่มีอาวุธจะสู้กับมันละ โอ้ซอมบี้ตรงนู้นมันเห็นเรานะมันเลยว่ายน้ำตามมา แต่ตอนนี้โอ้โห creep skeleton อยู่ตรงนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเรารอมันเช้านะครับ เพราะผมไม่มีอาวุธจะสู้กับมันจริงๆ อาวุธผมก็หล่นไปหมดแล้วอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บเองนะ ไหนพระจันทร์เนี่ย พระอาทิตย์มึงก็ขึ้นสิครับ ช้าจุงเบย เฮ้ยผมเก็บซีแถวนี้ไปด้วยเลยก็ได้ โอเค เราเก็บซีแถวนี้ไปด้วยเลย โอเคครับมันจะเช้าแล้วนะครับผม สำหรับคืนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มือใหม่นะมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครพอผมลงถ้ำใครบอกว่า อ้าวทำไมไม่เห็นมี monster เลยผมปิด peaceful ไว้นะ เพราะว่ามันจะแม่ผมบอกว่าเวลาเล่น Minecraft อะ เวลามันมีพวกสัตว์ประหลาดออกมาแล้ว creeper มันระเบิดอะ มันจะค้างเพราะแม่ผมเล่น Minecraft เหมือนกันนะครับ แม่ผมบอกเกมหนุกดีนะ แม่ผมเล่นแม่ผมบอกว่า ให้ปิดมอนนะฮะเพราะแม่ผมบอกว่ามันค้างนะครับผม อันนี้ผมแค่มาเล่นชีวิตรอดไงเลยเปิดมอนได้ ผมต้องปิดกราฟิกอะไรในคอมให้หมดนะไม่ใช่ใน Minecraft นะครับ ปิดกราฟิกในคอมให้หมดไม่ให้มัน lag นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปผมมาตลอดนะขอบคุณครับ